สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่5นะครับเดือนสิงหาคม 2565 นะครับเมื่อวานนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็ถือว่าเฮงๆนะครับเฮงๆก็ถือว่าเฮงๆนะครับพี่ๆเพราะว่ามาตรงๆนะครับมาตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ นี่เลยเนาะนะครับ มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับแต่ว่า ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ในรอบนี้น่าจะมาแค่ตัวเด็ดนะครับผมเนาะแต่ว่ารอบปกติเฉพาะกิจนี่โอ้โห เด้งบนล่างเลยนะครับผม ก็นะครับผมเรามาสรุปนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น6เด่น4วิ่งรุ่นที่4ไปนะครับเน้นรอบพิเศษ นะครับ VIP เนาะมัดรวม4นอยนะครับพี่ๆนอยเฉพาะกิจนะครับ142กับ94นะครับพี่ๆโอเด้งบนล่างเลยนะครับ42ตรงๆ94 49นะครับมาตัวกลับนะครับพี่ๆ เด่น6เนาะให้เด่น4เนาะเด่น4นี่เด้งบนล่างเลยนะครับวิ่งรุ่นที่4รอบเฉพาะกิจนะครับถ้าใครเอาไปเป็นแนวทางรอบเฉพาะกิจเนี้ยได้เฮกันนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆ766กับ51นะครับผม ก็มาในที่ เด่นนะครับเด่น6นะครับ ก็ยังว่าแหละเราเน้น66นะครับ เราเน้น69มา66นะครับรอบพิเศษนะครับพี่ๆไม่รู้ว่ามีใครกลับหัวหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับผมก็มาในเด่นที่6นะครับสลับในรอบ พิเศษนะครับผม66ไม่ได้จับให้นะครับ65แล้วก็ข้ามมา69เลยนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ492นะครับผมกับ69นะครับ69นะครับมาเข้าตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่ามีใครได้ตามหรือเปล่านะครับ เนาะไม่รู้ว่ามีใครได้ตามหรือเปล่ารอบพิเศษไอ้รอบปกตินะครับแต่ผมไม่ได้เน้นไว้ให้เนาะ นะครับในรอบนี้นะครับ ส่วน92 92นะครับไม่มีเนาะเพราะว่า นะครับพี่ๆ มันเกือบอีกแล้วนะครับพี่ๆเกือบอีกแล้วนะครับดูเอา3ตัวผมเนี่ยมันเฉียดทุกวันนะครับพี่ๆอันนี้492อันนี้842เนี่ย ถ้าเป็น942เนี่ยเราก็ยังจะยิ้มได้นะครับพี่ๆสำหรับใครที่ตาม3ตัวเนาะคือเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆหลายวันแล้วนะครับ รอบ VIP นะครับพี่ๆ321กับ11นะครับอันนี้ไม่มีนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้ในรอบโค้งสุดท้ายนะครับมาใน1คู่เน้นๆนะครับและแล้วก็ตัวเด่นเนาะนะครับ ตัวเด่นในรอบพิเศษนะครับ6ส่วนรอบเฉพาะกิจเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเด้งบนเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนาะที่นำตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับลองพิจารณารับชมดูนะครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับ ผมก็เป็นความชอบแต่ละบุคคลนะครับ ตัวเลขเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็สำหรับนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับที่ผมวิเคราะห์นะครับ เจาะมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็จะมีนะครับผม ในเด่นที่ 5 นะครับ แล้วก็ 1 นะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่ 5 นะครับสำหรับในรอบนี้ผมให้ไปที่รอบพิเศษ เน้นให้ไปที่รอบพิเศษนะครับ ลอง VIP นะครับ ก็ทำไมถึงลอง VIP เหมือนกันนะครับพี่ๆก็จะบอกว่าถ้าเกิดรอบพิเศษนะครับ เรามาตามรอบมันแล้วนะครับ รอบต่อไปเราก็ผ่อนได้นะครับพี่ๆเนาะไม่ต้องตามนะครับเนาะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆแต่ถ้าเกิดรอบพิเศษไม่มานะครับ เราก็ ถ้าจะเน้นก็ลองวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ ว่าแนวทางที่ออกไปนะครับ มีตรงกับแนวทางที่ผมให้ไปหรือเปล่านะครับเนาะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเด่น1เนาะเด่น1ก็จะมี10นะครับพี่ๆ12นะครับ14 16นะครับ เด่น5ก็จะมีนะครับพี่ๆ50 51 52แล้วก็54นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมเจาะตัวเจาะให้นะครับตัวเน้นให้นะครับ ให้ไป4คู่เนาะในสูตรนี้นะครับ ผมให้ไปที่10นะครับพี่14นะครับ52แล้วก็51นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับพี่ๆทุนน้อยนะครับ ก็ลองเอาตัวที่ผมเจาะให้นะครับ ลองเอาไปเป็นแนวทางรอบละ 4 คู่เนาะ หมายว่ารอบละ4คู่ก็คือเอาแค่4คู่ที่ผมเน้นให้ ก็เหมือนรอบพิเศษนะครับพี่ๆก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางไปกับ นะครับ4คู่เนาะรอบ6โมงก็4คู่รอบ ทุ่มหนึ่งก็4คู่นะครับเนาะมัน จะคุ้มหรือเปล่าพี่ๆก็ลองพิจารณาดูเนาะอันนี้คือเป็นคำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะเป็นคำแนะนำนะครับเพราะว่า บางครั้งมันก็ถือว่ามานะครับพี่แต่ถ้าเกิดมา2คู่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้ามา2คู่นี่ผมว่ายังไงก็ คุ้มเนาะนะครับยังไงก็เด้งนะครับถ้ามา2คู่นะครับก็เบาๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆนะครับก็ หลักร้อยนะครับพี่หลักร้อยในโค้งสุดท้าย ผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข9นะครับ ก็จะเป็นนะครับพี่ๆ9 1 4นะครับ9 5 2นะครับผมนี่เลย นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับในโค้งสุดท้ายผมก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอให้มาตรงรอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมกราบสวัสดีครับ